นี่คือ Toyota bZ4X นะคะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รถที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
เรียกว่า cockpit เหมือนนั่งอยู่ในเครื่องเครื่องบินเลยจอคันนี้เขาจะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว ส่วนตรงข้างหน้านี้ก็ขนาด เจ็ด นิ้ว มี Wireless Charger แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย
คันนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะ ความเร็ว ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยวิ่งได้ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีแค่นั้นเอง และ
คืออ่าคนขับก็เปิดตรงนี้เก๊ะนี่ได้ คนนั่งก็เปิดนี้ได้ และจุดเด่นของเขาอันนี้กระจกมองหลังเป็นดิจิตอลด้วยนะหลังคาเป็นแบบ moonroof อันนี้มีม่านด้วย นี่ มันไม่ต้องไม่ต้องกดแช่นะ แค่แตะเดียวก็ก็ปิดละ
และรู้ไหม คันนี้ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งเขาวิ่งได้ตั้ง ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลย การชาร์จไฟของเขาเนี่ยนะเขาก็มีอยู่ สอง ระบบ ก็คือ เอ ซี กับ ดี ซี ถ้าชาร์จ เอ ซี สามจุดห้า ชั่วโมง แต่ถ้าเป็น ดี ซี ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้นเอง
คันนี้เขามีลำโพงด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งเลยนะ รถไฟฟ้าเนี่ย เพราะว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ข้างล่าง พื้นเขาก็จะเรียบ
โอ้
มีความรู้สึกเบาะเขานุ่มจังเลย นี่พอเปิดกระจกออกมาเนี่ย รู้สึกโปร่งนั่งสบายเลย แล้วก็เขาจะมีช่องแอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็อันนี้ปรับระดับของปรับแอร์
เซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยระบบความปลอดภัยของเขา ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมี สี่ จุด ข้างหลัง สี่ จุด เป็นระบบ Toyota Safety Sense ที่กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบ Hammerhead เนี่ยข้างหน้าเป็นแบบ Hammerhead ไฟ แอล อี ดี ออกมา นี่ทุกอย่างเลยเนี่ยเป็นเส้นสายสวยเลย เราก็จะเห็นเนี่ยของเขาเนี่ยชุดแต่งดูของเขาเนี่ยออกลักษณะรถแบบ Aerodynamic เลยเนี่ยมี บังโคลนอะไรออกมาเนี่ยดูเพรียว ดูในส่วนของล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว นะ อันนี้จะเป็นสีดำแล้วก็มี blind spot ด้วยนะคะ ออกแบบมาเท่ดูไฟเนี่ยแถบ โอ้โห สวยดี แล้วก็นี้มี บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ด้วยนะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าก็เลยมี บี อี วี งั้นเราก็ใช้เปิดไฟฟ้าอย่างนี้ ข้างหลัง โอ้โห กว้างเลย ชาร์จไฟ นะคะ ระบบ มีทั้งหมด สอง รุ่น ก็คือรุ่น All Wheel Drive แล้วก็ Front Wheel Drive คันนี้ก็คือคันที่ขับเคลื่อนสี่ล้อสำหรับคนที่อยากจะใช้รถไฟฟ้าเป็นของ Toyota ด้วย ซึ่งเขามีโชว์รูมอยู่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศ อันนี้ รับประกันคุณภาพอยู่แล้ว